สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นองค์ประธานการประชุมสามัญประจำปี 2564 ของคณะกรรมการบริหารมูลนิธิอานันทมหิดลผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ วันนี้เวลา 17:28 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมทรงเป็นประธานการประชุมสามัญประจำปี 2564 ของคณะกรรมการบริหารมูลนิธิอานันทมหิดลผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ มูลนิธิอานันทมหิดลเป็นมูลนิธิที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งขึ้น ด้วยทรงสนพระราชหฤทัยในสวัสดิภาพและความเป็นอยู่ของพสกนิกร ทรงตระหนักว่าราชอาณาจักรต้องมีผู้เชี่ยวชาญในวิชาการชั้นสูงจึงควรส่งเสริมและสนับสนุนผู้ที่ใฝ่ใจในการศึกษาที่ได้แสดงความสามารถอย่างยอดเยี่ยมให้ได้มีโอกาสไปศึกษาวิชาการชั้นสูงบางวิชาณต่างประเทศ โดยทรงหวังในพระราชหฤทัยว่าเมื่อสำเร็จการศึกษากลับมาแล้วจะได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในวิชาการที่ศึกษามา ด้วยพระราชหฤทัยตามในที่กล่าวนี้จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลนับแต่พุทธศักราช 2498 เป็นต้นมา ปัจจุบันมีผู้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลที่สำเร็จการศึกษาเดินทางกลับประเทศไทยมาแล้ว 396 คนและกำลังศึกษาอยู่ในต่างประเทศ 51 คนในการพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลสนับสนุนการศึกษาในแผนกวิชาต่างๆแบ่งเป็น 8 แผนกคือแผนกแพทยศาสตร์แผนกวิทยาศาสตร์แผนกเกษตรศาสตร์แผนกธรรมศาสตร์แผนกอักษรศาสตร์แผนกทันตแพทยศาสตร์แผนกสัตวแพทยศาสตร์และแผนกวิศวกรรมศาสตร์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญพวงมาลาวางที่หน้าหีบศพกำลังพลที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพอาสาสมัครทหารพรานเกียรติขจรนาคดีกำลังพลซึ่งเสียชีวิตจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่ฐานปฏิบัติการ บริเวณสามแยกบ้านแยแบะหมู่ที่ 1 ตำบลนานาคอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสเมื่อเวลา 2:19 น.ของวันที่ 3 สิงหาคม 2564 โดยตั้งศพบำเพ็ญกุศลณวัดบางนาราอำเภอเมืองนราธิวาสจังหวัดนราธิวาส ในโอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัตวรขัตติยราชนารีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์และพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพด้วย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานอุปกรณ์การแพทย์แก่โรงพยาบาลต่างๆเพื่อใช้ดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด -19 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานงบประมาณจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆ จัดซื้อเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานแก่โรงพยาบาลทั่วทุกภูมิภาคของประเทศด้วยทรงห่วงใยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 วันนี้ที่โรงพยาบาลบางมูลนากจังหวัดพิจิตรมีพิธีรับมอบเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานจำนวน 3 เครื่องพร้อมอุปกรณ์เสริม 6 ชุด มีนายรังสรรค์ตันเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยนายแพทย์วิสิตอภิสิทธิ์วิทยาผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางมูลนากและรักษาการรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิจิตรร่วมในพิธี โรงพยาบาลบางมูลนากเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายขนาด 90 เตียงดูแลและรับส่งต่อลูกข่ายใน 4 อำเภอคืออำเภอบางมูลนากอำเภอดงเจริญอำเภอโพทะเลและอำเภอบึงนาราง จากสถานการณ์ที่พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 ณ วันที่ 2 สิงหาคม 2564 อำเภอบางมูลนากมีผู้ติดเชื้อสะสม 102 คน ผู้ติดเชื้อรายใหม่ 2 คน เสียชีวิต 2 คน ผู้สนใจสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการให้โดยบริจาคเงินสมทบมูลนิธิชัยพัฒนากองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆ เพื่อช่วยเหลือโรงพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ ในการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์และสิ่งของที่มีความจำเป็นในการรักษาผู้ติดเชื้อโควิด -19 ผ่านช่องทางธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสวนจิตรลดา บัญชีกระแสรายวันเลขที่บัญชี 067-3-00487-3 สอบถามเพิ่มเติมโทรศัพท์หมายเลข 02 447 8585-8 ต่อ 109 หรือ 121 หรือ 259 สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาส่งมอบวัตถุดิบพระราชทานแก่กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว.สำหรับโครงการอว.พารอด วันนี้ที่สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาสำนักพระราชวังสนามเสือป่าสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาโดยคุณหญิงสุมนทาพรหมบุญอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาเป็นผู้มอบวัตถุดิบสำหรับประกอบอาหาร ได้แก่ไข่ไก่ 3,000 ฟองเห็ดเข็มทอง 300 กิโลกรัมเป็ดสด 500 ตัวกระเทียมจากจังหวัดแม่ฮ่องสอน 20 กิโลกรัมผลิตภัณฑ์จากเนื้อปลาข้าวสารวุ้นเส้นน้ำดื่มหน่อไม้สดนึ่งกุ้งขาวแวนาไมน้ำปลาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปและเครื่องปรุงรสแก่กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมที่มีปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเป็นผู้รับมอบ เพื่อใช้ประกอบอาหารในโครงการอว.พารอดช่วยเหลือผู้ป่วยและชุมชนจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาช่วยเหลือประชาชนไทยให้มีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีเป็นต้นแบบในการทำความดีช่วยเหลือผู้อื่น มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยมอบอาหารปรุงสุกพร้อมทานให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ในเขตปทุมวัน วันนี้ที่อาคารศรีจุลทรัพย์ถนนพระราม 1พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถนายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยโปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยมอบอาหารปรุงสุกพร้อมทานให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่เขตปทุมวัน วันละ 4,000 กล่องแบ่งเป็น 2 มื้อมื้อละ 2,000 กล่อง วันนี้ดำเนินงานเป็นวันที่ 22 โดยมูลนิธิได้คัดสรรร้านจากผู้ประกอบการรายเล็กในเขตปทุมวันที่ได้รับผลกระทบทำให้ขาดรายได้ให้ความช่วยเหลือไปแล้วมากกว่า 70 ร้านค้า มีเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตปทุมวันช่วยส่งมอบอาหารปรุงสุกพร้อมทานให้กับประชาชนและแคมป์คนงานในเขตปทุมวันได้แก่แขวงวังใหม่แขวงรองเมืองแขวงปทุมวันและแขวงลุมพินีโดยปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด สำหรับผู้มีจิตศรัทธาที่จะให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยส่งต่อน้ำใจช่วยเหลือในโครงการเพื่อนพึ่งพาเพราะเพื่อนไม่ทิ้งกันสามารถบริจาคสมทบทุนโดยสแกน QR Code ผ่านแอปพลิเคชันทุกธนาคารหรือโอนเงินผ่านธนาคารกรุงศรีอยุธยาประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่บัญชี 114-0-06877-9 ชื่อบัญชีมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ